สวัสดีคร
ดีครัั
บ
บ
วันนี้อยู่ในช่อง
เราช่องของฝาแฝดแสบ Channel
ฝาแฝดแสบ Channel สวัสดีครับ ผมเฟาซันนะครับ
ผมวซีครับ วันนี้เราจะมากิน
ลาบปลาดุกนะครับ
ว่าแล้วไปกันเลย
สู้ ก็ พี่ๆน้องทุกคนยังไม่ได้กินข้าว อันนี้ก็ช่วงกว่าๆเนาะ ก็มากินคดข้าวมากินด้วยกันเนาะ ดูครับ ไม่กล้ากินเยอะครับเผ็ด
เพื่อนปลาดุก ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
อันเนี้ย ซื้อมาจาก สุเหร่าเขียว หน้ามัสยิด สุเหร่าเขียวเลย สำหรับใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะ ตอนเย็นๆหรือตอนเช้าเปิดตั้งแต่2 โมงเช้า 3 โมงเช้ายัน6 โมงเย็น เพื่อนดูความแซ่บเพื่อนดูแดงแจ๋ ดู กะหล่ำปี ไม่ใช่กะหล่ำเดือน เป็นไง เผ็ด
มันก็อร่อยนะ
ไม่แพงนะเพื่อนๆ50 บาท มีอาหารหลายอย่าง ของอีสาน ส้มตำ น้ำตก
ดูไปละ เนื้อ
มีหมด เนื้อย่าง
มีเนื้อย่างวากิวปะ
ชื่อร้าน เนื้อย่างวากิวลงไปอีกร้าน
อ๋อมีเอง
ชื่อร้านป้าวัน ป้าวันน้ำตกซิ่ง ป้าวันน้ำตกนี่แหละน้ำตกฮาลาล แต่ว่าผมตั้งให้เป็นน้ำตกซิ่ง
ดีนะไม่ซิ่งไปไกล ดูเลย
ไปครับ โดนเพื่อนคำนี้ ไข่ตุ๋นอยู่ไหนวะ เพื่อนดู เพื่อนดูผัก เพื่อนดู อ้าวผิด อร่อยไหมผัก
มันคือผักอะไร
ก็ จะปีใหม่แล้ว กลับบ้านก็ระมัดระวังล่ะ ขับรถให้ดีๆเป็นห่วง
ใช่
แล้วก็
นะครับ
ต้นปีหน้ากลับมาสู้งานกันใหม่เจอกัน
ก็เดี๋ยวมาดูว่าเรากินก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไปไหนมาดูว่าเรากินกันก่อน
แซ่บๆเพื่อน ลาบปลาดุก เวลาประมาณทุ่มกว่าๆ ทานข้าวเหนียวไหมครับ แตงกวามากินให้เพื่อนๆดูหน่อย อร่อยจริงเพื่อนๆเมนูเขาอร่อยทุก เมนูเลยผมเคยซื้อมากินแล้ว แต่วันนี้มา present ลาบปลาดุกก่อน เยอะด้วย เพื่อนๆ50 บาท ดู แล้วดูเข้าปากเพื่อนๆดู Let's go เป็นไง ดู เพื่อนๆดูความเผ็ด
แต่ ชิวๆ ชิวๆจนน้ำตาไหล
ไม่ต้องงงใบตองไม่ได้แถมมาผมไปตัดออกมาเอง
โชว์แตงกวาหน่อย
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้
ตะกล้องขำอะไร ไม่ตะกล้อง นะ ทุกคนแบบเนี้ยแหละ
เป็นไงบางฟันไม่ไหวแล้ว
ไหวสิครับ ของฟรีนี่มีตลอด
<laughs>
เชื่อ
รู้อยู่ข้างบน
งอน
มีข้าวเหนียวอีกอ่ะเอาปะ ในสำรับตามมา
ผมเริ่มจะอิ่มแล้วอ่ะ
ไปตักน้ำให้วันนะ ไปครับ แตงกวาเพื่อน ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ
อุ๊ย มา ติดตามไหมเหรอ
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครกดใจก็ I love you.